สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Craze Hub วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กที่หลายคนให้ความสนใจมาก นั่นก็คือ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือกำลังมองหารถที่ทนทาน ใช้งานง่ายและราคาคุ้มค่า Suzuki Carry อยู่คู่กับตลาดไทยมาอย่างยาวนาน มีชื่อเสียงเรื่องความทนประหยัดและเหมาะสำหรับงานขนส่งเบาๆไปจนถึงการใช้งานเชิงพาณิชย์ในเมืองสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Suzuki ได้มีการปรับปรุงหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ยุคใหม่มากขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบสมรรถนะและความสะดวกสบาย โดยยังคงไว้ซึ่งจุดเด่นเรื่องราคาและความแข็งแรง เมื่อมองจากภายนอก Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถกระบะเล็กทรงเหลี่ยมสไตล์กล่องที่เราคุ้นเคย แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัยและแข็งแรงมากขึ้น ด้านหน้าติดตั้งไฟฮาโลเจนทรงเรียบง่าย พร้อมกระจังหน้าที่ออกแบบมาเน้นความทนต่อสภาพการใช้งานจริง ตัวรถมีขนาดความยาวประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันสองร้อยห้า มิลลิเมตร ถือว่ากำลังเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง หรือเส้นทางที่ต้องการความคล่องตัว อีกทั้งยังมีระยะต่ำสุดจากพื้นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถวิ่งบนถนนครุขระเล็กน้อยได้ โดยไม่ลำบาก จุดเด่นที่สุดของ Carry ยังคงเป็นกระบะท้ายที่สามารถเปิดได้ทั้ง สาม ด้านทำให้สะดวกมากในการขนของขึ้นของลงของไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือของที่มีขนาดใหญ่ก็ทำได้สะดวก ถือเป็นจุดขายหลักที่เจ้าของธุรกิจหลายคนชื่นชอบ ล้อเป็นแบบเหล็กพร้อมยางมาตรฐานเพื่อการใช้งานหนัก ตัวโครงสร้างของรถได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักได้ดีและง่ายต่อการดูแลรักษา เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายใน Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเรียบง่าย ไม่หวือหวาแต่เน้นฟังก์ชันครบถ้วนสำหรับการใช้งานจริง ภายในออกแบบมาสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารหนึ่งคนเท่านั้น จึงมีที่นั่งสองที่นั่งเบาะนั่งเป็นผ้าธรรมดาที่เน้นความทนทานและดูแลทำความสะอาดง่าย ไม่ได้เน้นความหรูหราพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเมื่อต้องขับในเมืองหรือบรรทุกของหนัก เครื่องปรับอากาศติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเพื่อเพิ่มความสบาย วิทยุ เอ็ม พี สาม และช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีมาให้สำหรับการฟังเพลงหรือเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อุปกรณ์เสริมเล็กๆ น้อยๆ อย่างที่วางขวดน้ำช่องเก็บของและไฟภายในก็มีครบตามความจำเป็น แม้ว่าจะไม่ได้มีหน้าจอสัมผัสหรือระบบอินโฟเทนเมนต์ขั้นสูง แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานจริงสำหรับรถประเภทนี้ ภายในเน้นความกว้างขวางด้านหน้ามากกว่าความหรูทำให้ผู้ขับรู้สึกไม่อึดอัดแม้จะต้องขับนานๆ ด้านสมรรถนะ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินรหัส เค หนึ่ง ห้า บี ขนาด หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบสอง ซีซี ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะถือว่าให้สมรรถนะเพียงพอสำหรับการบรรทุกของและการใช้งานในเมือง การตอบสนองของเครื่องยนต์เหมาะสมกับการใช้งานจริง ไม่ได้แรงจัดจนสิ้นเปลืองแต่เน้นความทนและประหยัดน้ำมัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแหนบซึ่งรองรับน้ำหนักได้ดีและทนทานมาก รัศมีวงเลี้ยวเพียง สี่จุดสี่ เมตร ช่วยให้เลี้ยวในพื้นที่แคบได้สะดวกมาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในตลาด หรือถนนในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า กิโลกรัม และสามารถบรรทุกได้เกือบ เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับงานขนส่งขนาดเล็กถึงกลาง จุดนี้ถือเป็นจุดแข็งของ Carry เพราะขนาดเล็กแต่บรรทุกได้เยอะและคล่องตัว เรื่องราคา Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้และคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นจาก Suzuki ที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจเช่นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาผ่อนสูงสุด หกสิบ เดือนรวมถึงมีสิทธิ์รับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษมูลค่าสูงสุดถึง สองหมื่น บาทเหมาะมากสำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการที่ต้องการรถสำหรับทำธุรกิจโดยไม่ต้องลงทุนสูงเกินไป ถ้ามองภาพรวม Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่เน้นการใช้งานจริงมากกว่าโชว์ความหรูหรา จุดเด่นอยู่ที่ความแข็งแรงทนทานบรรทุกของได้ดีกระบะท้ายเปิดได้ สาม ด้านช่วยให้ใช้งานสะดวกมาก ฟังก์ชันภายในครบถ้วนเท่าที่จำเป็น เครื่องยนต์มีสมรรถนะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ราคาเข้าถึงง่ายและคุ้มค่าสำหรับข้อจำกัดก็มีเช่นกันอย่างเช่นความสะดวกสบายภายในที่ไม่ได้หรูหรา ฟีเจอร์ด้านความบันเทิงและระบบช่วยเหลือการขับขี่มีน้อย เบรกหลังยังคงเป็นแบบดรัมแต่เมื่อมองจากมุมผู้ซื้อที่ต้องการรถเพื่อการพาณิชย์ สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะเป้าหมายหลักคือการใช้งานจริงและความคุ้มค่า สรุปแล้ว Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะกับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ที่ต้องการรถบรรทุกที่แข็งแรงและประหยัดค่าใช้จ่าย ใช้งานได้ง่ายในเมืองและไม่ต้องการความหรูหราเกินจำเป็น ถ้าคุณกำลังหารถกระบะเล็กที่คุ้มค่า บรรทุกของได้เยอะดูแลรักษาง่ายและราคาไม่สูงจนเกินไป Carry สองพันยี่สิบหก นับว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดีมากครับ และนี่ก็คือรีวิวจากช่อง Car Craze Hub ของเรา ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า